นี่คือไร่ของนายแดงและนายเขียวปีนี้อ้อยราคาดีนายแดงปลูกอ้อยเต็นไร่นายเขียวก็ปลูกอ้อยแค่เนี้ที่เหลือปลูกลำไย,ยกล้วยขมโพขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผักสวนครัวสม,มุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้นนายแดงหิวต้องตัดอ้อยไปขายได้เงินไปซื้อปลากลับมากินที่บ้าน<อ>ส่วนนายเขียวตกปลาหน้าบ้าน นายแดงใช้ยาฆ่า,มาแมลงเป็นพิษนายเขียวปล่อยให้พืชในไร่ดูแลกันเองปลอดภัยนาย <c oughs> นแดงป่วยต้องไปโรงพยาบาลนายเขียวป่วยไปหน้าบ้านมีสมุนไพรวันดีคืนดีอ้อยล้นตลาดราคาตกนายแดงกลุ้มนายเขียวไม่กลุ้มเพราะถึงอ้อยราคาตกก็มีกล้วยข้าวโพดและลำไยที่ราคาดี กำไรได้มาก็เพิ่มเป็นโลงพ่อเห็ุมีงานให้ลูกหลานพัฒนาผลผลิตในไร่นายแดงไม่เหลืออะไรเลยต้องส่งลูกหลานไปทำงานในเมืองนายเขียวทำเกษตรประณีตนายแดงทำเกษตรเชิงเดียว